สวัสดีครับท่านผู้ฟังช่องเผยแผ่บารมี by โจ ภันธกานต์ครับ วันนี้เรามาอัปเดต งานก่อสร้าง ปราสาทหิน แห่ง ศิลานครนะครับ เมืองศิลานครนี่เป็นชื่อเมืองที่ชาวสวรรค์เขาตั้งไว้นะครับ เป็นเมืองศิลานครศรีหานครนะครับ ถ้าสถานที่ตรงนี้นะครับอยู่ที่อำเภอนางรอง ชื่อวัดเป็นทางการคือวัด พระพุทธบาทศิลานะครับแต่ว่าชื่อที่คนรู้จักทั่วไปก็คือวัด ภูม่านฟ้านะครับสถานที่ตรงนี้ จะเป็นการก่อสร้าง ด้วยศิลาแลง ทุกจุดของอาคารสถานที่ นะครับวันนี้เราพาท่านผู้ชมมาอัปเดต สิ่งก่อสร้าง ที่จะเป็นสิ่งก่อสร้าง อันมหัศจรรย์ที่จะเกิดขึ้นบนแผ่นดินไทย นะครับแล้วก็เป็นสิ่งอัศจรรย์ที่จะเกิดขึ้นกับโลกใบนี้ นะครับ เดี๋ยวเราไปอัปเดตดูสถานที่ต่างๆไปด้วยกันว่าการก่อสร้าง คืบหน้าไปมากน้อยแค่ไหนนะครับ นะเวลาเราเข้ามาที่วัด ก็จะเจอสถานที่ตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยตอนนี้ก็คือที่บรรจุพระ เกศาขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ ชาวพญานาคเก็บรักษาไว้ แล้วก็หลวงพ่อแดงก็คือท่านเป็นเจ้าอาวาสดูแลสถานที่นี้ เป็นผู้ ไป รับมาจากพญานาค ตามคำอาราธนานิมนต์ ของเหล่าเทพเทวดา ที่ น้อมใจกันพา กันถวาย เพื่อนำมาประดิษฐานไว้ในสถานที่นี้นะครับ อันนี้คือเจดีย์หิน ที่บรรจุ พระเกศาธาตุ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะสถานที่ตรงนี้ จะใช้เวลาการก่อสร้างทั้งหมดประมาณ สามชั่วอายุคนนะครับ นี่สิ่งก่อสร้างที่กำลัง ก่อสร้าง นะจะก่อสร้างทั้งหมดสามชั่วอายุคน เดี๋ยวเราไปอัปเดตสถานที่ไปด้วยกัน ว่าสถานที่ตรงนี้มีอะไร คืบหน้าไปอย่างไรบ้างนะครับ มีความสวยสดงดงาม ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกใบนี้นะครับที่มีการก่อสร้าง เพื่อ รองรับเป็นสมบัติพระมหาจักรพรรดิ นะสิ่งตรงนี้เมื่อก่อนนี่จะไม่มีสื่อใดๆมาประชาสัมพันธ์ให้กับทางวัดเลยนะครับหลวงพ่อท่านสร้างด้วยบุญญาฤทธิ์ของเหล่าเทพเทวดา ทั้งสิ้นนะครับเทวดาเป็นผู้ อาราธนานิมนต์ให้หลวงพ่อ ท่านสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นสมบัติของจักรพรรดิสมบัติของโลกมนุษย์ สมัยก่อนหลวงพ่อสร้างโดยที่ไม่มีสื่อใดๆทั้งสิ้นแม้แต่ป้ายทางเข้าวัดท่านก็ไม่ได้สร้าง ไม่ได้เขียนไว้นะครับอันนี้คือสิ่งที่ท่านทำไว้ให้กับชาวโลกในยุคปัจจุบันนี้ เมื่อเราเอารถมาจอดตรงลานจอดรถนะครับ สิ่งที่เรามองเห็น นะก็จะเป็นปราสาทต่างๆสร้างด้วยหินศิลาแลงทั้งหมดเลยนะครับ หินทรายทั้งหมดเลย ตอนนี้ก็จะมี บันไดเหล็กชั่วคราวให้เดินขึ้นไปนะครับ เราไปดูกันนะครับว่า สิ่งก่อสร้าง ที่สร้างในปัจจุบันนี้ พระเดชพระคุณหลวงพ่อแดงท่านสร้างไว้ เพื่อเป็นอนุสรณ์ให้กับ โลกมนุษย์แห่งนี้นะครับ มีความสวยสดวิจิตรงดงามเพียงใด นะ บริเวณนี้เป็นบริเวณที่ เพิ่งสร้างเร็วๆนี้นะครับ เป็น สถานที่ รองรับ การแสดงธรรม นะฮะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกัน นะตอนนี้เดี๋ยวต่อไปวันข้างหน้าก็จะมีการแกะสลัก เป็นรูปปั้นต่างๆอยู่บนแผ่นหินตรงนี้นะครับ หินทุกก้อนตรงนี้ เป็นหินที่ ไม่มีการใช้ปูนนะครับเป็นการเอา แท่งหินแต่ละแท่ง มาวางประกบกันนะครับ ความยาวก็จะยาวไปนู่นเลยนะครับไกลๆขนาดนู้นเลย การก่อสร้าง ดำเนินงาน ไป ตลอดเวลานะครับไม่มีงานหยุดพักไม่มีวันหยุดทั้งสิ้น นะครับจริงๆข้างบนนี้ก็ขึ้นไปได้นะแต่ว่าทางวัดก็ห้ามขึ้นนะครับ ถ้าขึ้นไปก็จะมองเห็น ทิวทัศน์ ทั่วบริเวณวัดแห่งนี้นะครับ เป็นปราสาท ที่สร้างด้วยหินทั้งแท่ง นะครับ ยาวสุดลูกหูลูกตา นะสิ่งอัศจรรย์ ที่จะเกิดขึ้นบนโลกมนุษย์เรา อยู่ที่นี่นะครับวัดภูม่านฟ้า นะ สิ่งก่อสร้าง คืบหน้าไปเรื่อยๆนะครับ ความสวยสดงดงาม เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมานะครับ อันนี้หนึ่งชั่วอายุคนคือหลวงพ่อแดงท่านสร้างเมื่อประมาณ ปีหกสิบนะครับ นี่เริ่มสร้าง งานก่อสร้างคืบหน้าไปเรื่อยๆ ความสวยสดงดงาม เป็นเอกลักษณ์ของปราสาทหิน นะครับ และถือว่า เมื่อการก่อสร้าง เสร็จสมบูรณ์แบบ ตามที่ เทพเทวดาเขา เป็นผู้จัดวางไว้ สถานที่ตรงนี้ก็จะเป็นปราสาทหิน ที่ใหญ่ที่สุดในโลก นะครับต้องบอกว่าใหญ่ที่สุดในโลก ส่วนประวัติการริเริ่มสร้างต่างๆนะครับ ท่านผู้ฟังก็ลองไปดูคลิปย้อนหลังเอานะครับ ที่เราเคย ให้ข้อมูลไปแล้วนะครับ มีความเป็นไปเป็นมาอย่างไรเหตุใดหลวงพ่อแดงจึงต้องมาสร้างสถานที่นี้เกิดขึ้น บนแผ่นดินไทย นะครับ หินทั้งแท่งเลย นะเป็นหินมาประกบกัน ไม่มีปูน จับใดๆทั้งสิ้นนะไม่มีน็อตไม่มีตะ ไม่มีตะปูใดๆทั้งสิ้น นะเป็นสิ่งที่ น่าอัศจรรย์นะครับ เอาแท่นหินแต่ละแท่นที่ตัด เป็นรูปทรงต่างๆโดยมากจะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับพีระมิด แล้วก็เอามาวางประกบกันเป็น รูปร่างขึ้นมานะครับ งานก่อสร้างผ่าน ไปได้เยอะนะครับ ใช้เวลาไม่นาน และช่วงระยะเวลาไม่กี่ปี พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านสร้างได้ขนาดนี้นะครับ เพราะตอนที่ท่านเริ่มสร้างนั้น ไม่มีสื่อใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วก็เหล่าเทพเทวดาเขาไม่ให้ลงสื่อใดๆทั้งสิ้นไม่ให้มีการประชาสัมพันธ์ใดๆทั้งสิ้น นะครับเพิ่งมีการประชาสัมพันธ์เป็นทางการก็ประมาณปีที่แล้ว ปีหกเจ็ดเท่านั้นเองที่คนรู้จักจากช่องทาง YouTube ต่างๆที่ทำขึ้นมานะครับ เป็นสิ่งอัศจรรย์ สร้างได้โดยที่ไม่ได้มีการประชาสัมพันธ์ สร้างได้จากการที่ไม่มีเงินใดทั้งสิ้น แต่เป็นเงินที่ เทวดา เขาช่วยกันหา โดยวิธีของเทวดา ในรูปแบบต่างๆของเขา ผ่านมนุษย์ แล้วนำมาถวาย ให้กับหลวงพ่อเพื่อใช้เป็นทุนทรัพย์ในการสร้าง สถานที่นี้ขึ้นมานะครับ การเดิน ถ้าจะเดินรอบตัวนี้จริง ก็ต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงนะครับถ้าจะเดินดูทุกซอกทุกมุม สิ่งต่างๆนี้จะสวยสดงดงามก็แต่เมื่อว่าการก่อสร้างโครงสร้างหลักๆเสร็จนะครับเราก็จะมีการแกะสลัก ผนังต่างๆ ก็จะมีความสวยสดวิจิตรงดงาม ในศิลปะ ในยุคปัจจุบันนะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว บนโลกมนุษย์บนพื้นแผ่นดินไทย สถานที่นี้เรียกว่าเมืองสีหนคร ถ้าตาม ตำรับตำรานี่เราจะไม่มีใครรู้นะว่าเมืองสีหนครเนี่ยคือที่ไหนก็คือที่นี่นะครับเป็นชื่อที่เทวดาเขากำหนดไว้ รู้กัน ในวงเทวดา นะครับชื่อสถานที่นี้ เป็นการ กำหนดไว้ตั้งแต่สมัย พุทธกาลแล้ว นะครับแต่ว่าโลกมนุษย์จะไม่มีใครรู้จัก ว่าตอนนี้เขาเรียกว่าสีหนคร จะรู้จักกันแค่วงของเหล่าเทพเทวดาเท่านั้น ความสวยสดงดงาม ได้เกิดขึ้นแล้วบนแผ่นดินไทย อย่างน่าอัศจรรย์ ด้วยบุญญาฤทธิ์ ของผู้ครองสมบัติพระมหาจักรพรรดิ ผู้เป็นว่าที่ เอต คัตตะ ในยุคของพระศรีอริยเมตไตรที่จะมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ในอนาคต สถานที่นี้สวยสดงดงามมากนะครับวิจิตร มาก เดี๋ยวพาไปเดินดูสถานที่ สำคัญสำคัญอีก ข้างในนะครับ นะความอัศจรรย์เกิดขึ้นตรงที่ว่าสถานที่ตรงนี้ ไม่มีการประชาสัมพันธ์ ไม่มีการ ขึ้นป้ายใดๆทั้งสิ้น แต่สามารถสร้างได้ ขนาดนี้ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ อัศจรรย์มากสำหรับ โลกมนุษย์ ที่ช่วยกันสร้าง ขึ้นมาได้ ให้เป็นสมบัติ แก่ชาวโลกนะครับ ถนนหนทางก็ยังไม่สามารถเท พื้นได้นะครับ เพราะว่ารถต้องบรรทุก ของหนักวิ่งเข้าออกประจำนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นปราสาทหลวงปู่หิน เป็น พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของวัดที่นี่นะครับ อันนี้เป็นระฆังสวรรค์ ขวามือนั้น <coughs> จะเป็นรูปปั้นของเจ้าชายบรมันที่ เจ็ด นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นรูปปั้นหลวงปู่ทวด เหยียบน้ำทะเลจืด และทางวัดก็จะมีการจัดสร้าง เหรียญหลวงปู่ทวด ขึ้นมานะครับ เพื่อ หลวงปู่ทวดเองท่านมาเข้า สมาธิหรือว่ามาสื่อสารกับหลวงพ่อแดงทางจิต นะครับ มาบอกว่าให้สร้าง รูปลักษณ์ของท่านขึ้นมา เป็นเหรียญของท่านขึ้นมา แล้วท่านจะมาปลุกเสกเองนะครับ นี่คือเป็น อีกหนึ่งเหรียญที่น่าสะสม ที่ ดวงจิตของหลวงปู่ทวด ท่านจะมาปลุกเสกเหรียญของท่านเอง นะครับ ตอนนี้รูปแบบการออกแบบเหรียญก็เสร็จสิ้นแล้ว นะครับ ก็เหลือแต่ การปั๊มเหรียญแล้วก็ ทำพิธี อัญเชิญดวงจิตวิญญาณหลวงปู่ทวดท่านมาปลุกเสกของท่านเอง ตามเจตนารมณ์ของท่านที่ให้มีการก่อสร้าง นะอันนี้ก็คือหลวงปู่ฤาษีอินทปัต ซึ่งเป็น อาจารย์ของหลวงพ่อแดงอีกทีหนึ่ง นะครับ เป็นผู้สร้างเมืองอินทปัต เป็นฤาษีพระโพธิสัตว์เจ้า สาธุนะครับ นะ วิหารปราสาทก็อยู่ด้านหลังอีกเยอะนะครับ หลายหลัง นะ ส่วนข้างในนี้ยังการก่อสร้างก็ยังเหมือนเดิมอยู่ นะครับ แต่ว่าส่วนที่มีการก่อสร้างก็คือ ส่วนที่ นำชมไปแล้วตะกี้นี้นะครับ นะตอนนี้ก็จะเป็น องค์พระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ของทางวัดนะครับ ขออำนาจหลวงปู่หินนะครับดลบันดาลความสุข ความสำเร็จในชีวิตให้แก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน ได้รับพรจากพระองค์ท่าน ขอทุกท่านจะมีความสุข ทุกใดที่มีขึ้น ขอเมตตาบารมี หลวงปู่ปัดเป่าความทุกข์ในจิตในใจในกายของผู้ฟังทุกท่าน ให้สูญสิ้นไป ขอความสุขความเจริญจงกลับขึ้นมาแทนที่ ด้วยอำนาจคุณงามความดีของทุกๆท่านที่สร้างสมไว้นะครับ เนี่ยชื่อเต็มๆวัด พระพุทธบาทศิลาหรือภูม่านฟ้า ข้างในก็จะมี การสร้างปราสาท มณฑปต่างๆไว้ เป็นหินศิลาแลงทั้งหมดเลยนะครับ นะเราพาท่านผู้ชม มาอัปเดตสถานที่ตรงนี้ พอสังเขปนะครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปสักการะ องค์พระเกศาธาตุ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ เหล่าพญานาคนำมาถวายหลวงพ่อแดง แล้วหลวงพ่อท่านนำมาบรรจุไว้ใน เจดีย์ข้างหน้านี้นะครับ นี่ครับ ที่มี ผ้าสีเหลือง พันรอบๆนะครับนี่คือ เป็น สถานที่บรรจุเส้นเกศาขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์ปัจจุบัน ดูแล้วก็เพลินตา ในศิลปะ การก่อสร้าง ที่ทุ่มเททั้งจิตวิญญาณ เพื่อให้สถานที่แห่งนี้ เป็นที่สักการะเชิดชูบูชาคุณ พระศาสดา เป็นอนุสรณ์ที่สำคัญยิ่งของพระพุทธศาสนา ที่จะเกิดขึ้น ในโลกมนุษย์ในยุคปัจจุบัน นะครับ การก่อสร้างนี้ ถือว่า ได้ ยังไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ตามกำหนดแผนงานที่ทำไว้นะครับจึงต้องมีการก่อสร้าง ถึงสามชั่วอายุคนนี่คือหนึ่งชั่วอายุคนแรกก็คือยุคของหลวงพ่อแดง ยุคต่อไปก็จะเป็นของ อีกท่านหนึ่งมาต่อยอดแล้ว ณวันนี้ก็มาเกิดแล้วนะครับมาเกิดแล้ว ก็รอแต่มาสานต่อ ในยุคที่หลวงพ่อแดงท่าน หมดอายุไขนะครับก็จะมีองค์ที่สอง เป็น พระโพธิสัตว์ มาสร้างต่อและองค์ที่สาม ก็จะเป็นองค์ของเจ้าชายวรมันที่เจ็ด มาตรัสรู้มาเกิดแล้วก็มาสร้าง ต่อเป็นยุคที่สาม จากระยะจากนี้ไปก็ใช้เวลาร่วมสองร้อยปีนะครับที่จะมีการก่อสร้างเสร็จสมบูรณ์ ตามแบบฉบับแบบของเราเทพเทวดากำหนดไว้ สิ่งก่อสร้างอลังการ งดงามยิ่ง บนพื้นแผ่นดินไทย นะฮะตอนนี้ที่เราเห็นกันคือเป็นเจดีย์หิน ที่บรรจุพระ เกศาธาตุ ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะครับที่เหล่าพญานาค ได้เก็บรักษาไว้ที่เมืองพญานาค แล้วก็ได้นำมาถวายหลวงพ่อแดง นะครับ โดยได้ ถวายท่านโดยนิมนต์ท่านไปรับเอาที่บริเวณปากน้ำแม่น้ำมูล นะครับแล้วก็ หลวงพ่อท่านก็นำมาบรรจุไว้ในสถานที่นี้นะครับ ขออำนาจคุณพระพุทธเจ้า คุณงามความดีทั้งหลาย ความดีที่ทุกท่านได้สร้างสมขอความสุขจงมีแก่ทุกท่าน ขอความสุขนี้ความทุกข์ใจ ที่ท่านทั้งหลายเกิดขึ้นในจิตในใจวิญญาณแล้ว ขอให้ความทุกข์ จงมาลายหายสิ้น ขอความสุข ขึ้นชื่อว่าความสุขทุกชนิด ที่จะบังเกิดนี้ก็ขอ มีแด่ทุกๆท่านให้ได้รับความสุข ในสิ่งที่พึงปรารถนา อันไม่เกิน กรรมที่ตนกำหนดไว้ที่ตนสร้างไว้ อันนี้คือเป็นปรางยอด เจดีย์เอกลักษณ์สามยอด ที่เป็นอยู่ด้านหน้าของทางวัดนะครับ นะ จะมีลวดลายวิจิตรงดงามมากนะครับแกะสลักด้วยมือ รอบองค์เจดีย์หินแห่งนี้นะครับ ดูแล้วก็เพลินนะครับการก่อสร้าง คืบหน้าไปตลอดเวลา มาครั้งใดการก่อสร้างก็มีความคืบหน้า ไปตลอดเวลา บ่งบอกให้ได้ทราบถึงบุญบารมีของผู้สร้าง บุญบารมีของเหล่าโพธิสัตว์ที่ลงมาช่วยกันสร้าง บุญบารมีของผู้ครองสมบัติจักรพรรดิ นะเราอัปเดต ให้ทราบคร่าวๆ นะตอนนี้ก็จะเป็นน้ำล้อมรอบ วิหารเจดีย์นะครับ นะสิ่งก่อสร้างในสถานที่นี้ทั้งหมด จะเป็นหินทรายทั้งหมดเลยนะครับเป็นหินทรายทั้งหมดเลย สถานที่กว้างใหญ่ไพศาลมากนะครับ หลายร้อยไร่ และการก่อสร้าง ได้ประมาณแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่หลวงพ่อแดงเคยดำริไว้นะครับ ในสิ่งเราเห็นอยู่ขณะนี้ สร้างเพียง สร้างได้เพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ ของโครงการทั้งหมด นะครับ ส่วนท่านใดที่อยากจะมานมัสการพระเกศาธาตุ ในสถานที่นี้นะครับ สามารถมาได้ทุกวัน หรือจะมาฟังธรรมะหลวงพ่อแดงทุกวัน นะครับ สามารถเข้ามานมัสการท่านได้ มาฟังเทศนาธรรมจากท่านได้ มาดูงานศิลปะ มาร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันนะครับ เป็นสิ่งที่อัศจรรย์แห่งหนึ่ง ที่เกิดขึ้นบนโลกมนุษย์แห่งนี้ นะครับ เป็นงานที่แกะสลักจากก้อนหินทั้งแท่ง ให้เป็นรูปลักษณ์สัญลักษณ์ทางพระศาสนา พระพุทธศาสนา ที่งดงามยิ่งเกิดขึ้นแล้วบนพื้นแผ่นดินไทย นะครับ สำหรับ อี พี นี้เราแนะนำคร่าวๆให้ท่านผู้ฟังทราบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ อี พี นี้ เรามาอัปเดตงานก่อสร้างของวัดภูม่านฟ้าแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอความสุขความสวัสดีจงมีแก่ทุกท่านนะบุญบารมีหลวงปู่หิน ขอจงคุ้มครองผู้ฟังทุกท่านจงได้รับแต่ความสุขความเจริญในชีวิตหน้าที่การงานที่หวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการด้วยเทอญ สวัสดีครับ